ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله والحمد لله علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم قصير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عظيم الإحسان شديد العقاب سريع الحساب أليم العذاب عزيز السلطان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأحمر والأسود المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر، وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام. พี่น้องผู้เป็นที่รักผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายจงมีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้า ทั้งนี้เพราะว่าความตักวาและความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นมันเป็นรากฐานของภารกิจทั้งศาสนาและดุนยาทั้งหลาย พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา อัลกุรอานและหะดีษเนื้อหามากมาย ที่ยกตัวอย่าง เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆเกี่ยวของคนยุคก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มสร้างโลกขึ้นมา จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เช่นเดียวกันเล่าประวัติไว้มากมายเหลือเกิน ในการเล่าประวัติเหล่านี้ ศาสนามีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็คือใช้เรื่องราวเหล่านั้น เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้แก่อุมมะห์และประชาชาติยุคหลังนี้ เรื่องราวและประวัติเหล่านั้น คือตัวอย่าง ของกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้ทรงกำหนดเอาไว้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสบอกว่าลาตับดีละ ลิคอลกิลละการกำหนดและการสร้างของอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง กฎที่อัลลอฮฺตะอาลาเคยทำมาตอนสร้างโลกอย่างไร ตอนนี้และอนาคตจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์กฎนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงเพียงแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ประวัติและเรื่องราวของผู้คนในยุคก่อน เป็นอุทาหรณ์ เพื่อที่จะสอนผู้คนในยุคของเรา พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลานะครับวันนี้จะนำเสนอประวัติหนึ่งของบะนีอิสรออีล ซึ่งอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้รับฟังมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมก็ได้บันทึกเอาไว้ในหนังสือของทั้งสองท่าน เป็นเรื่องของชายสามคน อันนี้เกริ่นเรื่องขึ้นมาเนี่ย เรื่องราวของ คนอับรอส คนอามาและก็คนอักรอ สามคนนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า อับรอสเนี่ยคือคนที่เป็นโรคกลากโรคเลื่อนทั้งตัว อักรอเนี่ยคือคนที่หัวล้านไม่มีผม แล้วก็ อามาคือคนที่ตาบอดนบีบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะทดสอบพวกเขา ก่อนหน้านี้ อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบพวกเขาด้วยกับโรคภัยไข้เจ็บ นะครับคนหนึ่งเนี่ยใช่ไหมเป็นโรคเลือดเป็นอยู่ตลอดเลยอีกคนหนึ่งเนี่ยหัวล้านทำยังไงกับผมไม่ขึ้น อีกคนตาบอดนี่ชัดเจนอยู่แล้วไม่หายตาบอดตั้งแต่กำเนิดขึ้นมา คนเหล่านั้นเนี่ย บันีอิสรออีลคือคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อนบีในยุคของเขา ทีนี้ อัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบพวกเขาเนี่ยพวกเขาสามารถขอบคุณอัลลอฮ์สามารถที่จะอดทนได้ ตอนที่เขาเป็นโรคเนี่ยก็โดนทดสอบอยู่ไม่ใช่ ไม่โดนนะโดนทดสอบอยู่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนบีบอกชัดเจนว่าอัลลอฮฺอัลลอฮฺอัยยะบัตตาลียะฮุอัลลอฮ์ต้องการที่จะทดสอบพวกเขาทดสอบยังไงอีกอ่ะ อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบด้วยกับการให้หายจากโรคและมอบทรัพย์สินให้ การหายจากโรคก็เป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์การป่วยเป็นโรคก็เป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์การที่คนหนึ่งจนก็เป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์การที่คนคนหนึ่งอยู่ดีๆได้ทรัพย์สินมาเยอะแยะมากมายนั่นก็คือการทดสอบของอัลลอฮ์เพราะโลกนี้ยังไม่มีใครสอบผ่าน ทุกคนเนี่ยอยู่ในการทดสอบหมดการทดสอบนั้นต้องการที่จะรู้ว่าในแต่ละสภาพที่มนุษย์คนนั้นกำลังดำรงอยู่เนี่ยเขาจะปฏิบัติอย่างไรกับอัลลอฮ์ตะอาลา ถ้าปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาพอใจ เขาผ่านการทดสอบแต่ถ้าหากว่าโดนทดสอบแล้วเขาปฏิบัติในสิ่งที่ทำให้อัลลอฮ์โกรธกริ้วคนนี้สอบตก พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลาสามคนนบีบอกว่าอัลลอฮ์ส่งมาลาอิกะฮ์ในร่างของมนุษย์ไปหาสามคนนั้นเริ่มจากอับรอสก่อน คนที่เป็นโรคกลากโรคเรื้อน ถามบอกว่า อายุชัยอินอะฮับบุอิลัย อะไรที่ท่านรักและชอบมากที่สุดตอนนี้ต้องการอะไรมากที่สุด เขาบอกว่าไงบอกว่ายิบตุนฮัสน อยากมีผิวหนังที่งดงามเพราะว่าผู้คนที่รังเกียจฉันต้องการให้โรคที่มันกำลังเป็นอยู่เนี่ยมันหลุดไปจากฉัน มาเลาอิกะฮ์ท่านนั้นลูบแค่นั้นเองแต่เขาอยู่ในร่างมนุษย์นะลูบเท่านั้นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำให้ โรคที่อยู่กับเขาเนี่ยกลากเกลื่อนหายเลยทีเดียวเลย แล้วตอนนั้นเนี่ย ผิวของเขาก็กลายเป็นผิวที่งดงามมาก แค่นั้นไม่พอมีการทดสอบที่หนึ่ง หลังจากนั้นมาเลาอิกะฮ์ถามอีกบอกว่าว่าอายุมาลินอะฮับอิลัยทรัพย์สินอันใดที่ท่านเนี่ย รักมากที่สุดอยากที่จะได้ทรัพย์สินในยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปศุสัตว์นะครับชายผู้นี้บอกว่าฉันต้องการอูฐ เพราะนั้นเองเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาก็มอบอูฐที่กำลังตั้งท้องตัวหนึ่งให้แก่เขาไม่ใช่อูฐธรรมดาอูฐที่กำลังตั้งท้อง หลังจากนั้นมาเลาอิกะฮ์ท่านนี้ก็จากไปคนนี้นี่หลังจากนั้นนะก็มีชีวิตที่ดีงามไอ้โรคที่เคยมีก็หายไปและทรัพย์สินก็เข้ามาในชีวิตของเขา ไปหาคนที่สอง นะครับคนที่สองที่อักเราะห์หัวละ มาเลาอิกะฮ์ก็ถามเหมือนกับคนแรกนะอยากได้อะไรมากที่สุดเขาบอกว่าอยากมีผม เพราะว่าคนในรังเกียจเขา นะลูบทีเดียว มาเลาอิกะฮ์ลูบเท่านั้นเองผมขึ้นเลย เขาบอกแล้วว่าอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการที่จะทดสอบ หลังจากนั้นเนี่ยทรัพย์สินอันใดที่ว่าท่านต้องการมากที่สุดคนที่บอกว่าอยากได้วัว นะอัลเลาะห์ตะอาลาบันดาลว่าปรตันฮามิละ ก็คือวัวที่กำลังท้องให้แก่เขาเลยตัวนึง นะ คนนี้ก็โรคหายได้ทรัพย์สินทดแทนไปไปหาคนที่สาม คนตาบอด ถามอีกเช่นเดียวกันเหมือนกับคนแรก นะเขาก็ตอบบอกว่าอยากให้ดวงตานี่มันมองเห็นชัดเจนอยู่แล้ว นะลูกทีเดียวเหมือนกันตาแต่ที่ว่าบอดเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ทันที หลังจากนั้นถามบอกว่าทรัพย์สินอะไรที่ท่านชอบมากที่สุดคำตอบก็คืออยากได้แพะ เขาก็ได้แพะที่กำลังตั้งท้องคนแรกเนี่ยได้อูฐที่กำลังตั้งท้องคนที่สองเนี่ยได้วัวที่กำลังตั้งท้องคนที่สามได้แพะที่กำลังตั้งท้องตัวบทนี้บอกว่าหลังจากนั้น ทั้งสามคนเนี่ยอัลลอฮฺตาลาให้วัวมันเกิด อูฐมันเกิดลูกแพะมันเกิดลูกคนแรกมีอูฐเป็นฝูงเต็มท้องทุ่งเลย คนที่สองเนี่ยนะก็มีฝูงวัวเต็มท้องทุ่งเหมือนกันไม่ใช่แค่ตัวสองตัว อัลลอฮ์ให้เยอะมากคนที่สามมีแพะเต็มท้องทุ่งเลยจากไม่มีอะไรเลย นี่คือการทดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากไม่มีกลายเป็นมีนี่คือทดสอบไม่ใช่รางวัล รางวัลต้องดูหลังจากที่ว่าเขาปฏิบัติอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้หลังจากนั้นเนี่ย ข้อสอบของแท้มา ผ่านไประยะหนึ่ง อัลลอฮ์ตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์ท่านเดิม มาในร่างของ มนุษย์นั่นแหละแล้วก็มาในร่างของเขาไปหาคนที่เคยเป็นโรคเรื้อนก็มาในร่างของคนเป็นโรคเรื้อน นะและก็ยากจนด้วย บอกว่าคนยากจน นะด้วยกับ บารอกัตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ทรัพย์สินขอแก่ท่านเนี่ย นะขออูฐสักตัวหนึ่งเพื่อที่ว่าฉันจะใช้เดินทางเพื่อไปถึงเป้าหมายของฉัน นี่ทดสอบมาแล้ว ชายคนนี้เนี่ยนะครับบอกว่าไงอินนัลฮุกูกะซีเราะตุ สิทธิและหน้าที่ที่อยากจะต้องทำอย่างคนอื่นยังมีอีกเยอะหมายความว่าต้องใช้จ่ายอีกเยอะแยะมากมายให้ท่านแม้แต่ตัวเดียวไม่ได้หรอกอูฐหนึ่งตัวเนี่ย นะ มนุษย์ มาลาอิกะฮ์ในร่างของมนุษย์ที่เป็นโรคเรื้อนก็บอกกับเขาบอกว่าฉันรู้สึกเหมือนจะเคยเห็นท่านเนี่ยเคยเป็นโรคกลากมาก่อนเคยยากจนมาก่อนแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้หายแล้วก็ให้ทรัพย์สินเหล่านี้แก่ท่านไม่ใช่หรือ นะคนนี้บอกว่าไงบัลวริสตุกาบิรอนอันกาบิเดฉันรับมรดกมาจากปู่ย่าตาทวดต้นนะได้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะได้ นะครับ มาลาอิกะฮ์ท่านนี้เนี่ยสุดท้ายขอไม่ให้ใช่ไหม อินกุนตะกาบิบันฟอซัยยะรกัลลอฮุอิลามากุนตะฟีนี่ก็คำพูดของมาลาอิกะฮ์ถ้าท่านโกหกขอให้อัลลอฮฺตะอาลาทำให้ท่านกลับไปอยู่ในสภาพเดิม หลังจากนั้นไปหาคนที่สองที่หัวล้านก็ขอเหมือนเดิมนะครับบอกว่าขออูฐสักตัว คนนี้ก็ตอบเหมือนกับคนแรกอินนัลฮุกูกอกะตีรถค่าใช้จ่ายมันเยอะแยะก็ให้ท่านเลยอย่างนั้น สุดท้ายคนนี้ก็บอกว่ารู้สึกว่าเหมือนกับว่าท่านเคยยากจนมาก่อนไม่ใช่หรือเปล่าไอ้ของเหล่านี้ฉันได้มาวะริตุกาบิรอนอันกาบิมรดกทั้งนั้น มาเลกาตุอาสาแจ้งบอกว่าอินกุนตะกาดิบันฟะซัยยะรกัลลอฮุอิลามากุนตะฟีถ้าแกโกหกขอให้แกกลับไปอยู่ในสภาพเดิม เดี๋ยวหาคนตาบอดคนสุดท้าย พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะก็บอกเหมือนเดิม นะขอแพะสักตัว คนนี้บอกว่าฉันเนี่ยเคยตาบอด อัลลอฮฺตะอาลาทำให้ฉันมองเห็น ฉันเคยยากจนอัลลอฮฺตะอาลาให้ทรัพย์สินแก่ฉันมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุดมาชิตะวัตรุมาชิตะอยากจะเอาไปเท่าไหร่ก็เอาไป ไม่ใช่แค่ให้ไปตัวเดียวนะแต่อยากเอาไปเท่าไหร่ก็เอาไปแล้วก็จะตัวไหนจะไม่เอาก็เรื่องของท่านและฉันจะไม่ กดดันท่านในการที่ท่านจะเอาแพะเหล่านี้ไปเด็ดขาด นี่คือคำตอบก็คือให้ด้วยความยินดีเพราะเขาตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้มาจากอัลลอฮฺตะอาลา ถ้าเขาให้ไปอีกอัลลอฮฺก็มีความสามารถที่จะให้เพิ่มขึ้นมาอีกมันจะไม่หมด มาเลกาท่านนี้บอกว่าไงอัมซิกอะไรกันมาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเก็บเอาไว้ ให้ด้วยความเต็มใจไม่เสียอีกต่างหากมาเลกาบอกเก็บเอาไว้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะทดสอบท่านและอัลลอฮฺตะอาลานั้นโกรธกริ้วสหายสองคนของท่านก่อนหน้านี้ก็คือสองคนที่ไม่ให้และก็อัลลอฮฺตะอาลารอฎีอันหะดีษบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาพอใจท่านแล้ว พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งแรกนะครับที่สอนเราจากเรื่องราวที่นบีเล่าตรงนี้ ทุกอย่างที่มาจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบนะสุขภาพดีหรือว่าป่วยไข้ความจนหรือความรวยหรือสภาพใดก็ตามแต่ให้เราตระหนักว่านั่นคือการทดสอบ ไม่ใช่ว่าจนแล้วอัลลอฮ์ตาลาขึ้นไม่ใช่หรือว่ารวยแล้วอัลลอฮ์ตาลาพอใจนั่นก็ไม่ใช่เหมือนกันการจะตัดสินว่าใครจะพ้นจากการทดสอบและได้รับความสำเร็จในการทดสอบคือปฏิบัติอย่างไรกับสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาทดสอบ เมื่อป่วยอดทนขอบคุณต่ออัลลอฮ์ดุอาต่ออัลลอฮ์เมื่อสุขภาพดีใช้สุขภาพดีนั้นเพื่อให้อัลลอฮ์ตาลาพอใจนั่นคือคนที่ผ่านการทดสอบ แล้วสิ่งที่ถัดมา สิ่งที่เราได้จากตรงนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตาลาคนโดนทดสอบด้วยกับความจนกับโดนทดสอบด้วยกับความรวย โดนทดสอบด้วยความจนเนี่ยผ่านง่าย โดนทดสอบด้วยความรวยผ่านยาก นี่คือสิ่งที่เราได้จากประสบการณ์ตรงนี้ จากหะดีษตรงนี้ไม่ใช่ประสบการณ์เพราะประสบการณ์บางทีมันผิดพลาดได้แต่หะดีษนบีไม่มีการผิดพลาด แต่เราก็เห็นได้ในปัจจุบัน นะครับเมื่อคนคนหนึ่งโดนทดสอบในทางลบชีวิตเสียหายเขาจะกลับไปหาอัลลอฮ์เขาจะเห็นประตูสุเราเขาจะเห็นว่าอัลลอฮ์ตาลาต้องการอะไรจากเขาแต่เมื่อคนคนหนึ่งอัลลอฮ์ตาลาไม่เคยทดสอบด้วยกับความเจ็บปวดด้วยกับความป่วยไข้ด้วยกับความสูญเสียอัลลอฮ์ทดสอบแต่ให้ให้ให้แล้วก็ได้อย่างเดียวคนคนนี้ง่ายเหลือเกินจะลืมอัลลอฮ์ตาลา แต่จริงๆแล้วนั่นคือการทดสอบเหมือนกันสามคนเนี่ยตอนป่วยไข้นั่นน่ะนึกถึงอัลลอฮ์แต่ว่าอัลลอฮ์ทดสอบด้วยกับการหายแล้วก็มอบทรัพย์สินให้สองคนไม่ผ่าน หมายความว่า 100% ผ่านแค่30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ไม่ถึงครึ่งเลยพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นถัดมานะครับเราจะต้องตระหนักว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เป็นเนียมะทุกๆเนียมะมันจะมีอามานะห์ ทุกๆเนียมะที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้แก่เราเนี่ยมันจะมีอามานะห์ อยู่ตามมาด้วยอามานะห์นั่นคืออะไรหน้าที่รับผิดชอบต่อเนียมะอันนั้นไม่มีอันไหนที่ว่าอัลลอฮ์ให้แล้วมันจะไม่มีอามานะห์ตามมา ทุกอย่างมีอามานะห์ตามมาแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่เนี่ยมันมีอามานะห์หรือหน้าที่รับผิดชอบว่าเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรกับเสื้อผ้านี้ไม่ให้อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธกริ้ว นะมือที่เราอัลลอฮ์ตะอาลาให้มาเนี่ยนี่คือเนี่ยมันอามานะห์เนี่ยเราจะใช้มือไปอย่างไรให้อัลลอฮ์ตะอาลาพอใจอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นแล้วก็ใช้มือนี้ ให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นแล้วก็ถ้าเราจะยกอย่างนี้มาอีกเยอะแยะมากมายทุกๆเนี่ยมันจะมีอามานะห์ ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถปฏิบัติอามานะห์ผ่านการทดสอบได้คนคนนั้นจะได้ริฎอของอัลลอฮ์ตะอาลา ท้ายของหะดีษตะกี้เนี่ยรอฎิยะอันอัลลอฮ์ตะอาลาพอใจเมื่อได้ริฎอความพอใจของอัลลอฮ์ตะอาลาสิ่งที่จะได้ตามมาอย่างแน่นอนคือญันนะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลาสวรรค์ของอัลลอฮ์ตะอาลา และประเด็นที่สองนิดหนึ่งครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลา เมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยให้ไปในหนทางของอัลลอฮ์แล้วนะครับนั่นไม่ใช่การสูญเสีย แต่ขอให้มั่นใจว่านั่นคือการได้มา คนคนหนึ่งเนี่ยให้ไปเนี่ยกำลังจ่ายไปเนี่ย10 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาท ตาเราต่างหากที่เราเห็นว่าเสีย แต่ในความเป็นจริงนั่นคือการได้ อัลลอฮ์สัญญาในกุรอานว่าหนึ่งถ้าให้ไปหนึ่งอย่างน้อยจะต้องได้10มันยาบิลฮัสนะฟะละฮูอัชรุอัมซาลิฮา หะดีษหนึ่งของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาเนี่ยได้ บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าทุกเช้าอัลลอฮ์จะให้มลาอิกะฮ์สองท่านขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นอัลลอฮ์จะให้มลาอิกะฮ์สองท่านดุอาอยู่ตลอด ใครดุอามาลาอิกะฮ์ดุอา แล้วตอบรับนี่แน่นอนอัลลอฮุมะอะติมุนฟิกอนคอลฟะก็อัลลอฮ์โปรดให้แก่คนที่ใช้จ่ายการทดแทนแก่เขาคนที่จ่ายออกไปเนี่ยเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์โปรดทดแทนแก่เขาทุกเช้าเลยมาลาอิกะฮ์ดุอา อัลลอฮุมะอะติมุมซิกันตะละฟะคนที่ยับยั้งไม่ยอมจ่ายโอ้อัลลอฮ์โปรดให้ความหายนะแก่เขาความสูญเสียจะเกิดกับคนที่ว่าหวงและก็ไม่ยอมจ่ายออกไป นี่คือสิ่งที่มาลาอิกะฮ์ขอดุอาทุกเช้าเลย นะในหะดีษหนึ่งของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมเช่นเดียวกันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันฟิกยับนะอาหะดีษกุดซีอัลลอฮ์ดำรัส อัลลอฮ์ดำรัสกับใครผมกับพี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องอย่างเดียวผมด้วยยับนะอาดัมลูกของอาดัมเอ๋ยอันฟิกจงใช้จ่าย ใครบอกเนี่ยอัลลอฮ์บอก อุ้งฟิกอะไรและข้าจะจ่ายให้แก่เจ้า จ่ายออกไปและข้าจะทดแทนให้แก่เจ้ามาอันฟักตุมิชาอิฟะฮุยุคลิฟุอะไรที่เจ้าใช้จ่ายออกไปอัลลอฮ์จะทดแทนให้ นี่คืออีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องมั่นใจ เพราะว่า ท้ายของหะดีษนั้นน่ะคนคนนั้นเนี่ยพอจะจ่ายออกไปใช่ไหมอัลลอฮ์ตาเขาต้องการที่จะจ่ายด้วยความสมัครใจมลาอิกะฮ์ท่านนั้นบอกไม่ต้อง นอกจากจะได้รับความพอใจแล้วไม่เสียทรัพย์สินอีกต่างหากแต่กฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ให้กับอุมมะห์นี้ สำหรับอุมมะห์นี้ไม่ใช่แค่มีของเดิมแต่อัลลอฮ์จะเพิ่มให้มากกว่าเดิม แต่ว่าเราต้องสังเกต ว่ามันเพิ่มมาเนี่ยบารอกัตของอะไรเพราะว่าสายส่วนใหญ่สายตาของเราพอมองแล้วเราก็จะบอกว่าไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ นะครับเราต้องสังเกตนะครับมันจะมีเรื่องราวอีกเยอะแยะเกี่ยวกับประวัติซอฮาบะห์นะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยถ้ายกมันจะยาวเกินไปนะแต่ขอให้เรานั้นได้ตระหนักว่าโลกดุนยานี้นะครับคือการทดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลาเมื่อเราได้ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอใจด้วยทรัพย์สินของเราชีวิตของเราเวลาของเราแล้วอัลลอฮฺจะไม่ลด สิ่งต่างๆที่เราจ่ายไปอย่างเด็ดขาดมันจะเพิ่มพูนทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يورث، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة رحمكم الله.